สวัสดีครับค่ำคืนวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันหลากหลายรายการเราคัดเลือกตัวเด็ดตัวชัวร์มาฝากแฟนฟุตบอลทุกท่านเหมือนเดิมขอไปที่ศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเกมระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันแข่งขันเวลาตีสองนะครับก่อนเกมลีดต่อเสมอ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ผมยังมองว่าแม้ว่าลีดในเกมอุ่นเครื่องฟอร์มจะดีนะครับแต่เอเวอร์ตันเสริมทัพได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าได้ตัวเก๋าอย่างคีแนนดิวเบอรี่ฮอลนะครับมาจากเชลซีแถมได้แจ็คกิลิชมาจากทางแมนซิตี้ด้วยนะครับประกอบกับตัวที่มีอยู่ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าและประสบการณ์โชคโชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาเล่นเกมแบบนัดต่อนัดค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะจังหวะเกมรับที่เสียประตูยากมากๆนะครับขณะที่ลีดขึ้นชั้นขึ้นมาประสบการณ์ก็อาจจะน้อยแม้ว่าจะมีตัวเก่าหลายคนแต่ภาพรวมยังมองว่าเอเวอร์ตันยังดูดีกว่าทั้งตัวสำรองแล้วก็ตัวจริงที่จะลงสนามดังนั้นภาพเกมนี้นะครับผมยังมองว่าเอเวอร์ตันมีดีพอที่จะมาเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับลีดยูไนเต็ดครับวันนี้เชียร์เอเวอร์ตันเป็นตัวเน้นตัวชัวร์พร้อมกับส